วิลลี่ผีก้าบก้าบปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาลั่นอยู่วงการเดียวกันไม่ควรถึงขั้นขึ้นโรงขึ้นศาล วิลลี่ผีก้าบก้าบปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาลั่นไม่หนักใจพร้อมเจรจาจอยแหวดสีลั่นอยู่วงการเดียวกันไม่ควรถึงขั้นขึ้นโรงขึ้นศาล วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่สภ.สองพี่น้องทนายเต้ธัญพรศิววัฒนาทนายความสาวชื่อดังได้พาวิลลี่ผีก้าบก้าบตลกหน้าผีชื่อดังกรณีระเบิดอารมณ์ด่าจอยบียอนนักร้องสาวกลางคอนเสิร์ตงานแซยิดกำนันพุกที่อำเภอสองพี่น้องได้เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนเพื่อรับทราบข้อกล่าวหา จากกรณีจอยบียอนจับมือแหวดศรีนครสวรรค์น้องสาวไฮอาภาพรขึ้นโรงพักสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีแจ้งความร้องทุกข์กับรตตออ่างสรัญวิทยาธรลิขิตรองสวสอบสวนให้ดำเนินคดีกับนายสมนึกนาคแท้หรือวิลลี่ผีก้าบก้าบตลกดังในข้อหาหมิ่นประมาทพนักงานสอบสวนได้ออกหมายเรียกเชิญตัววิลลี่ผีก้าบก้าบศิลปินดาราตลกหน้าผีมารับทราบข้อกล่าว ล่าสุดวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีทั้งนี้นางสาวธัญพรศิววัฒนาหรือทนายเต้ได้พานายสมนึกนาคแท้หรือวิลลี่ผีก้าบก้าบลูกความได้เดินทางมาที่สภ.สองพี่น้องเพื่อพบพนักงานสอบสวนโดยใช้เวลาในการสอบสวนนประมาณหนึ่งชั่วโมงจากการที่คู่กรณีได้มาแจ้งความว่าถูกนายวิลลี่ใช้ถ้อยคำหยาบคายวาจาไม่สุภาพด่าทอผู้เสียหายพอร้อมชี้หน้าด่าต่อหน้าทีมงานนักตีนกลุ่มแฟนคลับและแขกที่มาร่วมงานทำให้ผู้เสียหายรู้สึกว่าเสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นเกลียดชังซึ่งถ้อยคำดังกล่าวทำให้ผู้เสียหายได้รับความเสียหายโดยพนักงานสอบสวนพิจารณาแล้วถ้อยคอ มัมดังกล่าวนั้นเป็นความผิดฐานดูหมิ่นผู้อื่นซึ่งหน้าซึ่งเบื้องต้นหลังจากการสอบสวนนายวิลลี่ได้ให้การปฏิเสธข้อกล่าวหาดังกล่าว โดยนายวิลลี่ได้ให้สัมภาษณ์ว่าหลังจากให้ปากคำแล้วก็ไม่ได้มีความหนักใจหรือกังวลอะไรแต่เบื้องต้นยังไม่ได้พูดคุยกับคู่กรณีก็อยากฝากถึงว่าเราก็คนในวงการเดียวกันเราก็เคยอยู่มาด้วยกันอะไรที่เคยกระทบกระทั่งกันก็ไม่ต้องมาถึงโรงพักถึงศาลก็โทรคุยกันได้นึกถึงตอนที่เราสนิทกันเราก็ไม่รู้สาเหตุที่เรามาโกรธมาเคืองกันเรื่องอะไรที่ผ่านมาซึ่งสำหรับตนตอนนี้ก็พร้อมเจรจาที่จะพูดคุยกันเพราะเหมือนเป็นการเข้าใจผิดกันมากกว่าก็น่าจะคุยกันได้หากอีกฝ่ายจะเจรจาด้วยตนก็พร้อมเจรจาพูดคุยกัน